ขอโอกาส ครูบาอาจารย์ คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2567 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันนี้ ก็ยินดีต้อนรับแม่ชี เข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะอีกหนึ่งคนเนาะ วัดเราบ้านเราเนาะ ทุกเช้าเนาะตอนพระเจ้าพระสงฆ์คณะแม่ชีกำลังพิจารณาอาหาร เนาะ หลวงตาก็จะพูดสัพเพเหระ เรื่องโน้นเรื่องนี้เป็นประจำ ทุกวันนี้ ชาวพุทธเรา เลอะเทอะกันไปใหญ่ เนาะ มีพระพุทธเจ้าน้อยมั่ง สวดมนต์ฟอกจิตมั่ง ต่อไปก็คงมีเครื่องซักผ้า ซักจิตมั่งละกูว่า เนาะ สิ่งไหน ที่พระพุทธเจ้า ไม่ได้สอน อย่าทำมันเสียเวลา นะ แต่เนาะมันเป็นเรื่อง ที่มีคน ที่งมงายลุ่มหลงไม่ฟังอะไรเลย ก็มีอยู่มากมาย นะ โดยไม่ได้ศึกษา ว่า คำว่าพุทธะเนี่ย คือผู้ตื่นแปลว่าตื่นตื่นรู้นะ ตอนนี้ ยิ่งผลิตเทคนิคมากมายเท่าไหร่ก็ยิ่งผ้ามัวฟั่นเผลอ ฟอกจิตว่าไปอย่างไงฮะ สารพัดที่จะใช้วลีวาทกรรมนะเทวดา พญานาคมาจุติมั่ง นะ อย่าว่าจะมาจุติเลยเทวดามาเองมันก็จะไปรู้เรื่องอะไร พญานาคมันก็จะไปรู้เรื่องอะไรถ้ามันรู้เรื่องมันคงไม่เป็นพญานาคหรอก อะ ไปบูชาทำไมพญานาค ถ้าจะบูชาก็พ่อแม่มึงไง เลี้ยงมึงมาน่ะนะ พญานาคมาเลี้ยงป้อนข้าวมึงไง ฮะ มันถึงจะมีคุณนักหนา ฮะ พ่อแม่ตัวเองกราบไหว้สิ จะไปปั้นเลยปั้นรูปพ่อแม่ตัวเองไว้กราบไว้ไหว้บรรพบุรุษนะปู่ย่าตายายนั่นแหละ เป็นคนกตัญญูแสดงถึงความกตัญญู ฮะ ไปกตัญญูทำไมพญานาค ฮะ มาทำนาให้มึงกินไง ฮะ มันเลอะเทอะไปหมดเลยนะ ทุกวันนี้นะ นี่ พูดอย่างนี้เลยนะหลวงตาเนี่ย นะ บูชาที่พึ่งอันประเสริฐก็พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง ฮะ รัตนตรัย นี่แก้วสามประการ ศาสนาพุทธเราสอนเรื่องทุกข์ เหตุของทุกข์วิธีดับทุกข์นะ และความดับลงซึ่งทุกข์เรียกว่าอริยสัจสี่ นี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์เนี่ยหมายถึงเวทนาต่างๆเนี่ย สมุทัย ก็คือเหตุ แห่งทุกข์เหตุที่ทำให้เกิดทุกข์นะ แล้วก็นิโรธ หมายถึงความดับลงของทุกข์ ส่วนมรรคคือวิธี ที่จะปฏิบัติ นะ มรรคะเนี่ยมังคะมันคะ ถ้าแปลเป็นบาลีเขาอ่านว่ามัคคะมังคะ ถ้าแปลเป็นภาษาบ้านเราเรียกว่าถนน <coughs> มรรคเนี่ยแปลว่าถนนทางเดินนั่นแหละ <coughs> นะ ถึงเรียกว่ามรรคเป็นภาษา ของชาวมคธหรือเรียกว่าบาลีนะ นี่ มัคคะแปลว่าถนน นี่ ทางเดินทางที่เราจะเดินไปเดินนี่แปลว่าปฏิบัตินั่นเอง ไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงได้หรอกนะนอกจากเราจะปฏิพฤติเองปฏิบัติเอง อย่าลืมว่ากรรมกรรมะแปลว่าการกระทำทำดีๆทำชั่วชั่ว ฮะ นี่มันเป็นอย่างนี้ อริยสัจสี่นี่ แปลว่าความจริงสี่อย่างสี่ประการ นะ รู้จักไหมความจริงสี่ประการ สัจจะแปลว่าอันเดียวแปลว่าแน่นอนเป็นความจริง นะ จำไว้ พระพุทธเจ้าของพวกเรา นะ พระองค์เนี่ยถึงจะเป็นความจริงถ้าไม่เกิดประโยชน์ต่อพวกเราต่อคนพระองค์ก็ไม่ทรงพูด นะเพราะอะไรล่ะ เพราะไม่เกิดประโยชน์ จึงจะไปเห็นอะไรท่านก็ไม่พูดพระองค์ก็ไม่พูด พูดแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์ เรียกว่าธรรมะเนี่ย เห็นไหม บวชมา ปฏิบัติมามีแต่สะสม มีแต่ขนมีแต่ตัณหาเพิ่มตัณหามันก็ผิดวิธี จาคะแปลว่าจากหรือออกห่างนะจาคะ นะ นี่หรือเรียกว่าสละก็ได้ นะ แต่ตอนนี้ ออกห่างไหมล่ะ นะ จำไว้นะ เพราะฉะนั้นใครจะสอนยังไงว่ายังไง นะ พยายาม นึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยอานาปานสติ นี่ ปานะหรือเรียกว่าอ่านเป็นสันสกฤตไปอ่านเป็นภาษาไทยเรียกว่าปราณ ซึ่งแปลว่าชีวิต ลมปราณเนี่ย นะปานะ มีสติ ในลมหายใจเข้าออกเรียกว่าอานาปานสติ เพียงแต่เอาสติ แนบไว้กับลมหายใจเข้าหายใจออก นั่นแหละเรียกว่ามรรค หรือทางเดินวิธีนะ ที่พระพุทธเจ้า ใช้ตรัสรู้มาแล้วพระองค์ยังย้ำอีกว่า อานิสงส์ ผลของอานาปานสติ มีอยู่3ประการ ประการแรก ได้เข้าถึงอนาคามีผล ตอนมีชีวิตอยู่นี่ผลถ้าใครฝึกอานาปานสติ อย่างกลางดีขึ้นมาอย่างกลาง ได้เข้าถึงอรหัตผลตอนใกล้จะตายเห็นไหม อานิสงส์อันดับต้นอันดับหนึ่งก็คือ ได้เข้าถึงอรหัตผลตอนมีชีวิตอยู่ นี่พระองค์ทรงรับรองขนาดนั้นน่ะ ฮะ จะไปฟอกจิตฟอก อะไร ฮะ จิตมันฟอกได้เหรอ ฮะ มันไม่ใช่เสื้อผ้าเนี่ยมันไม่มีตัวมีตนมึงอย่าเอาอะไรไปฟอกมันถ้าไม่เอาสติ นะถ้าไม่เอาสมาธิ ไม่เอาศีลนะ ศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเป็นเครื่อง เบรกนะเป็นเครื่องควบคุม อบรมนะบ่มนิสัยเนี่ยบ่มกับอบรม อบ หมายถึงอะไรอ่ะอบรมเนี่ยนะ อบรมบ่มนิสัยอบข้างนอกรมข้างในไงด้วยอานาปานสตินี่แหละด้วยศีลสมาธิปัญญา นะ จิตเนี่ยมันไวยังกะลิงไวยังกะแสง นะ จำไว้ อย่าหลง อย่าหลงนะ ตอนนี้ศาสนาพุทธกลายเป็นไสยศาสตร์ ฮะ กูก็ไม่คิดว่าเนี่ยโตมาขนาดนี้กูก็เห็นคนโง่มาเยอะแล้วก็จะเห็นต่อไปมากๆพูดอย่างนี้เลยนะ มันเชื่อได้แม้กระทั่ง ฮะ ไปมอบกายให้พระอย่างเงี้ยกูว่ามันไม่ใช่หรอกมันเป็นเพราะตัณหา ของพระ กับสีกากับมาตุคาม ฮะ เห็นไหม ว่าอย่างนั้นอย่างนี้โง่แล้วยังเสือก ฮะ เนี่ยไปเชื่ออะไรกับพระ ประเภทที่ไม่ได้ฝึกได้หัด แหม อดีตเคยเป็นผัวเป็นเมียอย่างเงี้ย เนี่ย เสียหายมากเลยนะ อย่าว่าแต่อดีตเลยเมียปัจจุบันยังทิ้งเลย มึงจะไปหาค้นหาอีกอ่ะมันเป็นสิ่งหลอกลวงอ่ะ มายาแห่งจิตมายาแห่งราคะนะ นี่หลงมายา นะ มีที่ไหนพระกับชีพระกับโยมฮะ ไปนอนด้วยกันนะ ฮะ ถอดผ้าด้วย นะ หรือถอดผ้าออกไม่ใช่พระว่างั้นเหรอเพราะว่าไม่ได้ใส่ ฮะ ไม่มีความละอายใจเลย เพราะอะไรล่ะ เพราะไม่รู้ไงขาดสติขาดปัญญา เข้าใจไหม นะ นี่ นะ พังทลายเลยนะหน้าเวทนานะพังทลายเลยนะ ไม่ใช่พังเฉพาะชาติเดียวนะ จะพูดถึงวิบากเวลาพูดถึงเรื่องกรรม นะคุ้มไหมล่ะอเวจีนรกอ่ะคุ้มไหม ฮะเตือนสติไว้นะ เป็นห่วงนะค่อยพูดเนี่ย ไม่ได้มีพูดแล้วเหยียบย่ำนะ พูดเพราะหวังนะเนี่ยเตือนสติ นรกอเวจีนะ เขาไม่หลายกับหลายกันกับชีวิตชาติเดียวแค่ลัดนิ้วมือนี่นะ ฮะ จะบอกให้ อย่าลืมนะ วันหนึ่งของเทวดานี่100 ปีของมนุษย์นะ แล้วมึงตกอเวจีนรกสัก10,000 ปีเนี่ย10,000 ปีเขานะ คุ้มไหมล่ะ แทนที่เกิดมาเป็นมนุษย์จะหาศีลหาธรรมหาความเจริญใส่ใจเราหาสติหาปัญญาเข้า ไปหาเรียกว่าไม่เรียกว่าโง่จะว่ายังไงล่ะ จริงไหม เนี่ยพุทธบริษัททั้งหลาย นะ หันกลับมานะฝึกปฏิบัติ นะมันจะยากอะไรแค่ดูลม อะ ไม่ได้ไปตากแดดซะหน่อย ฮะ นอนดูก็ได้นั่งดูก็ได้ นี่ ยืนก็ได้ ถ้ามันร้อนก็อย่าเข้าไปตากแดดนะสิ นี่มันเป็นอย่างนั้นนะมันจะไปยากอะไรดูลมนี่ อย่าเสียเวลา อย่าให้เราเหนื่อยฟรีนะ อย่าให้หลวงตาเหนื่อยฟรี รีบขนขวายรีบหาประโยชน์ใส่ตนนะ ปฏิบัติก็ไม่ได้ปฏิบัติมาให้หลวงตานะเว้ย ปฏิบัติเอาเองได้เองเห็นเองรู้เอง ฮะ ไม่ได้ไปแบ่งใครหรอก ฮะ จริงไหมล่ะ นี่ ไม่ใช่ปฏิบัติเสร็จเอามาแบ่งให้หลวงตาสัก 5% อย่างเงี้ยไม่ใช่แบ่งกันไม่ได้เนาะ นี่หาประโยชน์ใส่ตนเด้ออย่าหาโทษใส่ตนเนาะ มีอะไรไหมน็อต เสียมมาดูสิ
มีเป็นคำถามครับหลวงตาจากคุณตุ๋ย สุภาพมงคลถามว่าเคยพาคนไปทำแท้งบ่อยครับ ทำอย่างไรรู้สึกผิดความรู้สึกนี้ถึงจะเบาบางลงครับ
ก็เลิกทำแล้วก็จบแล้ว อย่าไปทำอีกสิทำแล้วไม่ดีก็รู้สึกผิดสิ ใช่ไหม คนไม่เห็นมันก็มีความรู้สึกเขาเรียกว่าสัญญาเป็นกรรมมาแหละ สิ่งไหนไม่ดีก็จะไปทำสิเนาะ เริ่มต้นใหม่ตัดที่ปัจจุบันพัฒนากรรมจนสิ้นแห่งกรรมได้เนาะ อันไหนไม่ดีอันไหนไม่งามนะ ตัดออกอย่าไปทำละออกเว้นออกงดเว้นออกเรียกว่าศีลเนาะ
ตาครับจาก แม่บ้านในต่างแดนครับถามว่าทำอย่างไรถึงตัดใจจากลูกแล้วไปอยู่กับหลวงพ่อได้เจ้าค่ะ
โอ้ ก็เอามันมาด้วยก่อนก็ได้ กูเนี่ยพูดจริงๆนะ กูเนี่ยมาบวชใหม่ๆเนี่ยกูไม่เคยคิดถึงลูกนะคิดถึงแต่เมีย จริง ลูกเนี่ยไม่คิดถึงเลย <laughs> คิดถึงแต่แม่มัน อันนี้เรื่องจริงเลยนะ แต่ว่าคนนิสัยไม่เหมือนกันไง กูเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่ตีนเขาเลยนะ เพราะสมบัติกูไม่มีไง สึกก็ไม่ได้ บวชไปก็ไม่ได้ พัฒนาอะไรก็ไม่ได้นั่งร้องไห้อยู่ตีนเขาคนเดียว แต่พอได้ยินครูบาอาจารย์เทศน์ ฮึกขึ้นมา ยิ้มเลยสู้ต่อแน่แน่แน่ นี่กำลังใจสำคัญนะ ทำไมถึงสึกไม่ได้ เพราะสัจจะไง กูบอกว่ากูจะบวชแล้วอย่างเงี้ย บวชแล้วชาตินี้ ใส่กันเต็มที่ชาติหน้าจะสู้ต่อว่าเงี้ยโน่นน่ะพอไปถึงหนึ่งเอาละท้อแล้วไปไม่ได้ เพราะไม่เคยมันฟุ้งซ่านนะ ร้องไห้เลย เนี่ยแต่ก็กลับมาได้ด้วยขันตินะด้วยขันติ ยอมสละชีวิตตัวเองอ้าว ยกให้พระพุทธเจ้าไปสักชาติหนึ่งอย่างเงี้ยเห็นไหม เลือดเนื้อร่างกายเนี้ยขอถวายเป็นพุทธบูชาเลยนะนี่ นี่โยนให้เลย นะ ชาติหน้าเป็นยังไงค่อยว่ากันชาตินี้ขอมอบกายถวายชีวิตแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซะนี่มันเป็นอย่างนี้ก็กลับมาได้ <coughs> นะจนกลายมาเป็นพระสิ้นคิดเท่าทุกวันนี้แหละเห็นไหม โอ้ยเมื่อก่อนก็ร้องไห้ทุกวันนั่นแหละแทบทุกวันสะอึกสะอื้นกูนั่นนะแต่กูไม่อยากให้ใครเห็นกูก็ไปแอบไปร้องไห้อยู่คนเดียว ดีไหม โอ้ยใจเราเนี่ยเนาะ ช่างน่ากลัวเหลือเกินใจตัวเราเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลกนี้ก็คือใจเรานี่แหละนะ ช่างไม่เข็ดไม่หลาบไม่เข็ดไม่จำเนาะ อ้าววันนี้ สมควรแก่เวลา
จากคุณทองดีเพชรงามครับ <coughs> ถามว่าเป็นหนี้ กับ พวกคิดดอกเยอะแล้วไม่จ่ายบาปไหมครับ
โอ้เดี๋ยวจะหาว่ากูให้ความร่วมมือ <coughs> นะ มันทุกข์ขนาดนี้ไม่บาปก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ ทุกข์คืออาการของจิตที่เห็นไหมมันบาปบาปก็คือทุกข์ตัวนี้นะ ถ้าเป็นหนี้แล้วมึงปลดออกได้ไหมล่ะ อยู่ในใจมึงอะนะเนาะมึงเป็นหนี้ใครมึงก็รู้มึงจะหนีไปอยู่ไหนก็รู้จริงไหมนั่นแหละเรียกว่ากรรมนะ แล้วถ้าปลดได้ก็ไม่เป็นไรนะจำไว้ถ้าปลดไม่ได้ก็บาปถ้าปลดได้ก็ไม่บาป ต้องดูที่หัวใจตัวเองอะนะ ตรงนี้เป็นปัจจตังจริงๆอะเนาะ นะ ก็ขอ ให้กำลังใจถ้าบอกว่าหนีหนี้เลยเดี๋ยวก็จะมาว่ากูนะจริงไหม ถ้าบอกให้ใช้หนี้อย่างนี้ก็ไม่มีเงินจะทำยังไงแต่กูก็พูดเป็นกลางๆไม่ออกความเห็นว่า ดีหรือไม่ดีชั่วหรือชั่วผิดหรือผิดไม่ใช่อย่างนั้นนะกูไม่กล้าฟันธงตัวนี้ต้องดูที่หัวใจตัวเองว่า ติดค้างคาใจไหมถ้าเป็นหนี้ใครจริงไหมถ้าค้างคาใจอยู่นั่นแหละคือบาปถ้ายังไม่ค้างอยู่ในใจก็ไม่บาปนะหายเหมือนกันเนาะเรียกว่าสิ้นแห่งสัญญาสลัดสัญญาออกได้ไหมเนาะ อ้าวรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตรินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะจมิจันตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรรโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวานานาสีริสะนิจังวุธาปจายิโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังบะลังสาธุ